สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Drama Mentor และวันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Drama Mentor ของเรามีเรื่องราวดีๆมาเล่ามาพูดมาคุยมาอื้ออึงกันอีกแล้วเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่ากันด้วยเรื่องของ
นักแสดงที่มีปัญหาการแสดงนะคะ คืออันนี้ได้รับคำปรึกษามาจากนักแสดง
ใช่ เป็นประสบการณ์ตรง
ใช่แล้ว
เป็นผู้พบเจอเองเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้น
<laughs> เป็นลูกศิษย์ที่โค้ชอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เป็นนักแสดง
ค่ะ
จริงๆเป็นหมายถึงว่าเป็นนักแสดงอาชีพ
ค่ะ
นะคะเขามีปัญหาว่าถ้าเผื่อว่าต้องเล่นเป็นตัวละครที่ไกลตัว
ค่ะ
ทำยังไงดี
อ่ะน่าคิดนะ
เป็นตัวละครที่ไม่ใช่เขาเลยอะค่ะ ไกลจากตัวเขามาก
อ๋อ
จะมีวิธีทำยังไงให้เขาเล่นได้ เขาถามมา
เขาถามมาเราก็เลยจะมาขยายต่อกันที่ Drama Mentor ของเราวันนี้ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ที่เดียวเท่านั้นที่จะหาคำตอบให้คุณได้
อันนี้เราน่าจะเคยเห็นนะคะ บางทีเราดูทีวีดูอะไรอย่างเงี้ยดูหนัง เราจะเห็นนักแสดงที่มหัศจรรย์มากเลยเล่นบทนั้นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราเป็นคนดูเฉยๆเนี่ยไม่ต้องรู้จักกันส่วนตัวเราก็รู้ว่าชีวิตจริงเขาไม่ใช่แบบนี้อะ
อ่ะ
มันไกลตัวเขาจริง
เราเชื่อว่าเขาเป็นตัวนั้นตัวนี้ได้อย่างสนิทใจไม่มีคำถามใด
ๆใช่ เพราะอะไรแล้วก็แบบพูดถึงในแง่ของตัวนักแสดงเองอ่ะเขามีวิธีการยังไงที่ทำให้เขาเชื่อ
ๆค่ะ
ทำให้เขาเป็นตัวละครตัวนั้นได้
ค่ะ
ค่ะ
อุ๊ย จะว่าไปจากคำถามเนี้ย มันตื่นเต้นตั้งแต่คำถามแล้วนะคะว่าเขารู้สึกว่ามันไกลตัว
ใช่เขาคิดว่าตัวละครไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่คนแบบนี้
อืม
เป็นห่างไกลเหลือเกินเพราะฉะนั้นทำยังไงดีนะ อย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มจากอะไรดีคะครู
เริ่มจากปรับทัศนคติอันดับแรกเลย
เดี๋ยวหนูว่าปรับทัศนคติไม่ได้เริ่มจากกดติดตามเรานะคะเพราะว่าถ้าเกิดอยากทำได้ต้องมาเรียนกับเราซึ่งเราจะมีคอร์สต่อไปในอนาคตเร็วเร็วนี้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ
เราจะน้ำจิ้มนิดหน่อยเนาะว่า
เมื่อกี้ศูนย์อันนี้จุดหนึ่งละต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ครูคิดว่าสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยที่สำคัญมากๆเป็นหัวใจเลยนะคือตราบใดที่ยังคิดว่าไกล
ค่ะ
ตราบนั้นก็เอื้อมไม่ถึงค่ะ
อุ๊ย
จริงป่ะ
ขอคำนั้นอีกที
ต้องพูดซ้ำเหรอ
ตราบใดที่คิดว่า
ไกล
ตราบนั้นจะ
เอื้อมไม่ถึงไม่มีวันถึงด้วย
อุ๊ย อ่ะจริง
คนเราอยู่ที่คิด
อ่าจริงจริงจริง
ตามว่าจริงไหมอะมันอยู่ที่คิดถ้าเราคิดว่าเราเอื้อมถึงเราทำได้เราเข้าใจเราก็จะทำได้ค่ะ
อ่ะ อันนี้มีผล เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันเหมือน ถ้าเกิดสมมุติบอกว่าไกลเท่ากับว่าทำยังไงก็จะเหนื่อยแล้วไปไม่ถึง
ใช่จะทุรนทุรายอ่ะจะพยายามจนเหนื่อยแล้วก็ท้อ
แต่ถ้า โฟกัสผิดที่ไปเลยเนาะ
ใช่
อ๋อแล้วทำยังไงต่อดีคะถ้าเกิดเกิดปัญหาแบบนี้
อ่ะก็ต้องอย่างอันดับแรกอย่างที่บอกนะคะขอย้ำก็ต้องเลิกคิดว่ามันไกลตัว คิดว่ามันไม่ได้ไกลมันเป็นไปได้เพียงแต่ว่าเรากำลัง
อืม
หาอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะอยู่แล้วก็มันไม่ได้ไกลค่ะถ้าเราปรับความเชื่อความคิดของตัวเองได้ทัศนคติอันนี้ของตัวเองได้ เราก็เริ่มต้นที่จุดสตาร์ทละ
ซึ่งแน่นอนว่าครูมีวิธีแนะนำถ้าเกิดมีคอร์สเรียนเมื่อไหร่มาเรียนได้เพราะเรามีวิธีที่ดีรอคุณอยู่ไปต่อได้ค่ะ
โอเค <laughs> นี่เราแทรกเป็นช่วงๆเหรอ
ใช่ไม่ได้แทรกธรรมดาค่ะขายก็ขายบอกกันตรง
โอเค ไปต่อก็คือว่าพอปรับทัศนคติเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มีวิธีการปรับแล้วกันเนาะสมมติปรับแล้ว
ๆค่ะ
พอปรับปุ๊บสิ่งอันดับต่อไปก็คือว่า เราต้องมองอย่างนี้ค่ะว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะที่จะบอกต้องมองว่าตัวละครทุกตัวคือคนจริงๆถ้าเราเชื่อได้ว่ามีคนจริงๆเขาเป็นคนจริงๆแล้วมีคนจริงๆที่เป็นแบบเนี้ย
อืม คิดแบบนี้
คิดแบบนี้เป็นคนแบบนี้อยู่จริงๆในโลก ลองสำรวจสิคะว่ารอบตัวมีหรือเปล่า
อืม
อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เรารู้จักเป็นการส่วนตัวก็ได้อาจจะเห็นจากข่าวเห็นจาก หน้าหนังสืออะไรก็ตามดูทีวีแล้วเจอหรือว่าตัวละครในหนังเรื่องอื่นที่เป็นลักษณะนี้อะไรเงี้ยคือหาให้เจอแล้วก็เพื่อเพิ่มว่าอ๋อมันมีคนแบบนี้จริงๆด้วย
อ่า
คือทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลนี่
เพราะมันเป็นเรื่องของคน
ใช่ละครเป็นเรื่องของคนตัวละครก็คือคนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาให้เจอว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆเนาะ
อ๋อ ใช
ทำให้ตัวเอ่งเชื่อได้ว่ามันมี
อืม
เสร็จแล้วเราก็ต้องหาวิธี
ที่จะเข้าใจ
เข้าใจคนแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง อันนี้มันก็มีวิธีการว่าทำยังไงถึงจะเชื่อม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะหาวิธีเชื่อมระหว่างตัวเรากับ คนที่มีลักษณะแบบอย่างว่าเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช
อันนี้อ่ยู่มันจะเป็นขั้นตอนนะคะเป็น
มีกระบวนการ
ขั้นตอนเป็นกระบวนการที่ต้องฝึก
ใช่
มันมีวิธีอยู่ว่าทำยังไงให้เราเชื่อมโยงกับตัวละครตัวนั้นๆได้
อ่า อ่า
บอกสักนิดไหม
สักนิดก็ได้อะสักนิดเพราะว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยไม่ว่าจะถามเรามาเยอะแยะว่าเฮ้ยเปิดคอร์สเมื่อไหร่ยังไงอะให้เป็นน้ำจิ้มก่อนเพราะว่าโควิดยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติว่าโควิดดีขึ้นที่สุดเมื่อไหร่รับรองได้เจอแน่นอน
สักนิดอ่ะ
Drama Mentor ของเราจะมีห้องเรียน acting ดีๆรอคุณอยู่แต่วันนี้มาเผยไต่กันหน่อยว่า
นิดนิดแต่เป็นหัวใจเลยนะอันเนี้ยนอกจากเรื่องปรับทัศนคติแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือ
วิธี
หา จุดร่วมค่ะ
อ้อม
หาจุดที่เรามีร่วมกับตัวละครตัวนั้นสักอันหนึ่ง
ขอคำว่าสักอันอีกที
ทำไมต้องย้ำวันเนี้ยจุดร่วมไงจุดร่วมสักอันหนึ่ง
เพราะจริงๆแล้วว่าถ้าหาไม่เจอในวันแรกก็ไม่ผิดนะ
ใช่ค่อยๆหาไปเดี๋ยวก็เจอ
เพราะหลายคนมักจะรู้สึกว่ามันไกลตัวเพราะคิดไม่ออกคิดไม่ได้ มันไม่มีอะไรทันใจและทันที บางอย่างต้องใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ครูเคยบอกหนูว่าบางครั้งเราต้องหา
ใช่ ค่ะ
แล้วค่อยเจาะแล้วค่อยจำภูมิใจละสิ
อ่า ที่จำได้ <laughs> ที่สอนแล้วลูกศิษย์จำได้โอเค
ที่จำได้ ใช่เพราะว่า หาความรู้สึกของคนนั้น
ค่ะ
หาอะไรบ้างหาอะไรบ้างครู คนดูคืออยากรู้แล้วคนฟังครูอยากรู้แล้วครูบอกว่าต้องหาอะไรบ้างก่อนหาจุดร่วมเนี่ยเช่น
ก็ง่ายๆเอาง่ายๆอันเดียวเลยนะหาสิ่งที่เรา มีนิสัยอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะหรือลักษณะอะไรบางอย่างที่มีเหมือนกับคนคนนี้
อืม อืม
เช่น ความ ทะเยอทะยานของเรา
อ่ะเป็นไปได้
ที่เทียบได้กับตัวละครตัวนี้แม้ว่าเราจะมีน้อยกว่าเขามาก มีน้อยๆตัวละครทะเยอทะยานเหลือเกินอยากได้อยากมีแต่ว่า
อ่า
คนเราต้องอยากได้ดีกว่าที่เป็นอยู่อะ
อ่ะใช
ความทะเย่อทะยานของเราอาจจะหลับอยู่ ยังไม่ถูกปลุกให้ฟื้นตื่นขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเราไม่มี
อ่ะใช
ใช่ไหมแต่ว่าถามว่าทุกคนนั่นแหละเราจะอยากอยู่กับที่หรือถอยหลังมันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ถูกไหมคะ
่ ใช่
เราก็ต้องหาวิธีปลุกมันขึ้นมาแล้วก็เชื่อมเกี่ยวไอ้ความที่แท้
ความทะเยอทะยานนี้
<laughs> ลิ้นพันกันหมด ความทะเยอทะยานนี้กับตัวละครให้ได้
อ่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็น acting coach หรือว่าผู้กำกับก็จะช่วยเราได้
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในกระบวนการฝึกฝนก่อนที่จะออกไปทำงานจริง
ใช่ ใช่ก็คือต้องเขาก็จะมีวิธีการนะคะว่าทำยังไงให้เกี่ยวกันเข้าไปได้ให้เชื่อมได้
อ่า
นะมันวิธีการนี้มันจะเริ่มตั้งแต่ช่วยกันหาเลยแหละว่าอะไรนะที่เรามีเหมือนตัวละคร
อ่า
หมายถึงว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่แบบว่านั่งคิดนะแต่มีขั้นตอนต่างๆที่เป็นเครื่องมือช่วยให้หาจนเจอแล้วก็ช่วยเชื่อมให้ได้
อ่าใช
ทำให้เข้าใจว่าคนแบบเนี้ย
่
คนตัวละครที่ว่าไกลเนี่ยค่ะมันลอยเข้ามาใกล้แล้วล่ะ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้กำกับหรือผู้จัดที่เลือกคุณมาเล่นเนี่ยไม่เห็นหรือไม่เชื่อว่าคุณจะเล่นได้เนี่ย
เขาคงไม่เลือกไหมอะ
ใช่
คือแปลว่าตัวเราอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่ว่า เขาคงต้องเห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างแหละที่เรามีอ่ะ
ไม่งั้นเขาจะตอบตัวเองได้เลยว่าเขาแคสผิดตั้งแต่แรก
ใช่
แต่เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราดังนั้นเราอาจจะต้องอนุญาตให้ตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติจากไกลเป็นใกล้ไม่มีอะไรที่ไกลเกินไปและพยายามหาว่าไอ้ที่ใกล้เนี่ยเอื้อมไปเจออะไรที่เชื่อมได้
ใช่แล้ว
เฮ้ยดูหล่อจังเลยอ่ะกระบวนการน่าสนใจจังเลยนี่เป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ใช่
ซึ่งจะมี advance ไปอีก
มันจริงๆมันมีหลายวิธีค่ะที่
อ่า
จะทำให้ นักแสดงของเราเชื่อมโยงกับตัวละครให้ได้แต่อันนี้เป็นที่พูดไปตะกี้เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ครูมักจะใช้
อ่า อ่า
แล้วได้ผลดีมันไม่ได้ยากไปอะค่ะคือช่วยกันหาว่าเอออะไรอะไรที่เหมือนอย่างเงี้ยแล้วเราก็เกาะมันเอาไว้
เพราะว่าบทบางบทเนี่ย ตัวละครก็ไม่ใช่คน ปานิโมอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้จะกำลังจะพูดเลยว่ายกตัวอย่างหนังของดิสนีย์ก็ได้
ค่ะ
หลายๆเรื่องตัวละครไม่ใช่คนแต่สังเกตไหมคะว่า เขาจะทำให้ตัวละครมีชีวิตจิตใจเหมือนคนมีความรู้สึกเหมือนคน
อ่าใช
แม้ว่าจะอ่ยู่ในร่างของปลานีโมหรือรถ
ใช่
หรือตัวอะไรก็ตามที่ดูไม่ใช่มนุษย์อะแต่ว่าข้างในอะคือเป็นมนุษย์ นะตะกี้เราพูดว่าตัวละครก็คือมนุษย์เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นตัวแฟนตาซีต่อให้เป็นตัวที่ไม่มีชีวิตแบบมนุษย์อะ
ใช่
มันก็มีความเป็นมนุษย์ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรไกลค่ะ นี่ไงมันคือทัศนคติของเราถ้าเราปรับอันนี้ได้ว่าไม่ได้มีอะไรไกลตัวแล้วหาให้เจอว่าในความเป็นมนุษย์นั้นนะมันมีอะไรซ่อนอยู่อะ เราก็จะเข้าใจมันได้ไม่ยากเกินไป
อืม ใช่
เนาะคราวนี้มัน่อาจจะมีขั้นตอนที่เกี่ยวเนื่องและต้องเสริมเข้าไปเช่นบุคลิกลักษณะ
ใช อ่า
ท่าทางการเคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตามเนี้ยซึ่งอันนี้ก็ปรับแต่งได้อีก
อ่า
ถูกไหมคะให้เราเป็นตัวละครนั้นได้ง่ายขึ้นนะ
ซึ่งบางอย่างพอปรับแต่งอย่างที่ครูบอกแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เราเจอได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่คือนอกจากอันที่พูดไปอ่ะ
เหมือนเราพูดเหมือนกักกักเนาะว่าอะไรแบบอะไรยังไงแบบว่า
กักหล่อนี่บอกหัวใจสำคัญไปแล้วนะ
ไม่แต่เหมือนเรากักกรรมวิธีอยู่เพราะกรรมวิธีนี้เป็น
คือ
secret ใช่ไหมคะครู
ซีเครตเหรอคะ
ใช่สิคะเพราะว่าจะรู้กรรมวิธีนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณ ลงทะเบียนเรียนกับเราซึ่งเร็วๆนี้จะมีข่าวดีแน่นอน
ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขออีกนิดนึงคือ
เหมือนขายคอร์สเลยก็จริงอะขายอยู่คุณผู้ฟัง
คือ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยค่ะมันแบบ มันต้องฝึกต้องเรียนเนาะแต่ว่าคือมาจากตัวนักแสดงนะคะที่จะทำให้ตัวเองทำได้แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนเสริมข้างนอกที่ทีมงานต่างๆจะช่วยเราเต็มที่อยู่แล้วเช่น
อ่า
การ แต่งหน้าแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการปรับบุคลิกลักษณะที่ทำให้เราใกล้ตัวละครที่เราคิดว่าไกลนั้นนะมากขึ้นคือหลายๆคนน่ะก็ร่วมมือกันช่วยเหลือเพื่อให้เราเป็นตัวละครนั้นได้อย่างสมบูรณ์แต่ที่ตะกี้พูดว่าเราสิ่งที่เราแชร์ไปอ่ะมันคือข้างในของเราซึ่งอันนี้เป็นอันที่ยากสุดคือเจ้าตัวต้องเชื่อก่อนอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ต้องทำให้ได้ก่อนแล้วกระบวนการเสริมนั้นมาช่วยปรับ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นจากคำถามที่ว่าจะทำยังไงหากมันไกลก็ต้องเปลี่ยนเป็นอนุญาตให้มันเข้ามาใกล้ก่อนจะได้เอื้อมถึง
ใช่แล้ว
และแน่นอนที่สุดค่ะว่าอย่าลืมเอื้อมไปหยิบอุปกรณ์ของคุณมาเปิดฟังเราทุกๆวันพฤหัส 1 ทุ่มไม่ว่าจะเป็น Anchor Spotify Instagram Facebook Fanpage หรือ YouTube ก็แล้วแต่
ใช่แล้วค่ะ
และแน่นอนที่สุดนะคะว่าไม่ว่า เรื่องราวในอนาคตมันจะไกลมันจะใกล้แค่ไหนรับรองว่าทุกตัวละครมีความเป็นคนซ่อนอยู่มีความเป็นมนุษย์ซ่อนอยู่ และหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปกับเรื่องราวที่คนอย่างเราๆมาเมากันทุกสัปดาห์วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ